สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่าน คลิปนี้ก็อยู่กับทีมงานโทนหนึ่งครับ เริ่มทำงานอีกแล้วครับ อ่ะ สวัสดีครับ <laughs> หมอตาลครับ โอ้ทาง ทางโหดมากเลยครับ เมื่อวานนี้หยุดหนึ่งวันนะครับ บรรยากาศอ่าอึมครึ้มเหมือนจะฝน วันนี้ก็อ่าไม่แน่ครับวันนี้ บรรยากาศเมื่อวานไม่ไม่ตกนะครับ เหมือนจะตกแต่ไม่ตกนะครับ กันชูก็กลับบ้านนะครับ ลุกมาแต่เช้าเลย นี่ครับทำงานหน้าฝนก็จะประมาณนี้ครับ น้ำ เยอะ <laughs> หมอตาลนี่ขยันมากครับ ไม่ได้หยุดไม่ได้หย่อนเลยครับ ตั้งแต่ออกรถคันนี้มา ไปวิ่งกับหัวหน้าโจ้ยบ้างกับเสียตินบ้างครับ จัดครับนี่หมอตาลนี่ ขี้ตมก็ใกล้จะหมดแล้วครับ เหลืออีกนิดหน่อย ข้างล่างนี่หมดแล้วครับ สบายแล้วอาจารย์ชูทีนี้ ไม่มีขี้ตมแล้ว ได้ โอ้แรงมากครับคันนี้ <coughs> พลังสองสี่ศูนย์ครับ ฟุตโซ่บ้านกรวดนี่มีไม่กี่คันนะครับ นอกนั้นก็จะเป็นฮีโน่อีซูซุ แรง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  จันชูนี่ตั้งแต่มีรถนี่กลับบ้านบ่อยนะครับนี่ สวัสดีครับจัน <laughs>
ไปไหน
ฮะ
ไปไหน
คิดถึงเลยเนาะ เมื่อวานมาไม่ทันโอ้ยกลับบ้านก่อนเลย
ใช่ว่า
พอมาปุ๊บหายหมดเลย พากันหนีกลับบ้านหมด รถได้ยัง เอ๊ะ เขาทำอะไรให้ไอ้หน้าเป็นมานะ ลูกยางป่ะ
บางโน้นนะ
ไอ้รถกระบะนะ
อ๋อเปลี่ยนแล้ว
เปลี่ยนอะไรเปลี่ยน
เปลี่ยนแป้นเลย
เปลี่ยนเป็นใหม่เลย
ของใหม่
อือ แจ๋ว มันไม่มีลูกยางเปลี่ยนหรอก
ต้องเปลี่ยนใหม่พันห้า
อืม พันห้า เราคิดตังค์กับเราไหม
กาวจัดให้
ฮะ
ร้านสกาวจัดให้
โอ้ เขาว่า take care ดูแลดีเนาะหลังการขายเนาะ
ดีดีมากเลย แล้วเอาไปเดี๋ยว
ได้อีก
ให้เขาล้างให้
ฮะ
เขาล้างให้
ล้างอะไรอีก
ล้างรถ
เย้
เอาเขาบอกว่าล้างดีนะ
นี่ คันนั้นได้ยัง
เฮ้ยยังไม่ถูกต้อง
นี่
ใส่สายผิดมั้ง
<laughs>
สายเลยผิด
สายเลย
ผมว่าสายเลย
ว่าตอนสวิงไปมันอั้นอั้นไงไม่รู้สายมันสายมันดิ้นเลย มันเหมือนกับไม่
เพราะว่าสาย
อ๋อมาแล้วครับ มาขาว มาขาวได้ข่าวว่าไปทำอะไรมาไม่รู้นะครับ เห็นบอกว่าไปอ่า ไปทำที่สับเปลี่ยนอะไรไม่รู้ สับเปลี่ยนท่อไอเสียเหรอเอ้า ครับผมสวัสดีครับ ข่าวว่ามีของเล่นใหม่ครับม้าขาว พระเอกเมืองช้าง ช่วงนี้นี่กินมาม่าบ่อยครับ <laughs> ธรรมดาครับคนดังเนาะ ลั่นครับลั่น <laughs> ไม่รู้ทำอะไรมาไม่รู้ คนดังครับเป็นที่อ่าอ่าจ้องมองของหลายๆคนนะ มันก็มีบ้างนะครับ เรื่องดราม่าเป็นเรื่องธรรมดาครับ เพราะว่าเราเป็นคนอ่าเป็นคนแบบคน คือจุดเด่นนะพูดง่ายๆครับ ใครๆก็สนใจ เอาเสียงไม่ดังเลยดิ โอ้ หนืดครับหนืด ทำอะไรก็เป็นข่าวไปหมดครับ <laughs> โอ้ทำไงจะดังเหมือนน้องนนท์เนาะ <laughs> อยากเป็นข่าวครับอยากเป็นข่าว <laughs> เพราะว่าสังคมเอ่อ YouTube โซเชียลนี่ติดตามน้องนนท์นะครับ ติดตามน้องนนท์เยอะมาก ลงคลิปแต่ละทีนี่แป๊บเดียวนะครับ คนดูเป็นหมื่น เป็นเรื่องธรรมดาครับ ต้องทำใจนะครับ น้องนนท์ต้องทำใจ ว่าเราเป็นคนของสังคมนะครับ ใครๆก็รู้จักเรานะ อ่าเจ้ายักษ์ครับ แจ๋วเลย รู้จักสับรางด้วย โอ้ขับรถฉลาดมากเลย เอา โอ้ย เรา โอ้ตกใจหมดเลย ขับรถฉลาดมากเลยครับนอนัทนี่รู้จักสับ สับล่องนะ
ไอ้มิ้มเป็นเที่ยง
อ่าไม่ตกครับ
โอ้ไม่ตก
เดี๋ยวทำใส่ใส่กระถาก่อน เจ้ายักษ์ครับ จะเป็นยางเก้าคันเดียวในอำเภอบ้านกรวดนะครับนี่เจ้ายักษ์นี่ นอกนั้นโซนบ้านกรวดจะเป็นยางแปดนะ แปดสองห้าขอบสิบหก จากหน้าอ่า จากหน้าเมกานะครับกลายมาเป็นวิกเตอร์นะครับ ดินด่วนนี่ทุ่มทุนสร้างครับคันนี้ โอ้แรง โอ้แรงมากแรงมาก สุดจัดเลยครับ นี่ครับแทบไม่ต้องเหยียบคันเร่งเลยครับ
เครื่องเท่าไหร่ครับนี่
เอ่อ เครื่อง แปด อี ครับ สองสี่ศูนย์
เท่ากับของมอเตอร์ไซค์
ใช่ครับ สองหกศูนย์หรือสองสี่ศูนย์ไม่รู้ <laughs> อ่า เจ โอ แปด อี
น้ำไม่รู้มาแต่สมัคร
จันชู <laughs> จันชูบอกว่าฝนจะตกเลย ทำงานยังไม่ได้ครึ่งวันเลยอย่าตกเลยเนาะ
ไม้ไม่ต้องหรอก
เมื่อวานไม่ตกอย่างนี้เลยไม่ตกลมลมแรง แต่ถ้าไม่มีลมนี่ ตกนะครับ ถ้ามืดมาแล้ว แต่ถ้ามืดมาแล้วก็มีลมแรงๆนี่จะพัดไปหมดครับไม่ตก โอ้อามน้อยติดกระบะครับ จอดแซกกระบะอยู่ฝั่งนู้นครับ โอ้ติดครึ่งหนึ่งเลยไหม <laughs> เสียบอยมาแล้วครับ ปักนาว คันนี้ตั้งแต่ซื้อมายังไม่ทำเครื่องนะครับ เครื่องดีมากเลยครับนี่คันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหรือว่าเฟืองท้ายเนี่ยยังไม่เคยแกะเลยครับ ขนาดขับแบบแรงๆนะ คุณแผนเมืองเอ่อคุณแผนบ้านกรวดนะครับเสียบอยนี่ <laughs> จัดครับคนนี้ โอ้หูดับครับ
ยางเดียวยางไป
<laughs> โอ้ลั่นลั่นลั่น เอาต่อแต้มครับมาแล้ว
ลอง
เป็นเที่ยวแรกหรือเปล่าครับนี่
ความกันนะครับบาง
โอ้เที่ยวแรกครับ นี่ครับ ต่อแต้ม
บางฟันแล้วมัน
กลับมาโลดแล่นในยุทธจักรอีกแล้วครับต่อแต้ม หลังจากจอดไปหลายเดือนครับ จอดไปประมาณหกเดือนครับต่อแต้ม บนนี้หายหมดแล้วครับครับ ไหวไหวไหว เที่ยวแรกเปล่า เออ โอ้สบายครับ โอ้พลัง แปด อี เอ้ย เจ็ด อี ครับ แรงอยู่แล้วครับคันนี้ ถ้าไม่ประสบอุบัติเหตุก่อนนี่แรงครับคันนี้ ทั้งแรงทั้งหล่อครับ เป็นกำลังใจให้ต่อแต้มนะครับสู้ๆ เออ เพราะว่าเครื่องไม่ได้เป็นไรครับตัวนี้ ที่ประสบอุบัติเหตุมานี่จะเป็นแค่หัวบุบเข้าไปนะครับแล้วก็ประตูนะ ทำสีใหม่แล้วก็ช่วงหน้านะครับ ส่วนเครื่องนี่ยังปกตินะครับยังใช้งานปกติ ยังแรงเหมือนเดิมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ